สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ฉากในห้องโต๊ะกลมเลย บรรยากาศนี่อึดอัดใช้ได้เลยนะคะ มีสมาชิกเก่าแก่เจ็ดคนนั่งอยู่เงียบ
ครับ รวมถึงบียอนยานเดลด้วย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วจู่ๆ Auril Gavis ผู้สร้างเกมก็เออโผล่มา
พร้อมข้อเสนอที่แบบว่า ฟังดูดีเกินจริง
ดีจนไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือให้โอกาสกลับบ้าน แต่มีข้อแลกเปลี่ยนคือต้องเล่นเกมที่เขาเตรียมไว้
อืม ซึ่งสำหรับคนที่ติดอยู่ที่นี่มานานหลายปีนะครับ การกลับบ้านมันเหมือนเป็นแค่ความฝันไปแล้ว พอมีคนมายื่นข้อเสนอแบบนี้ปุ๊บความรู้สึกแรกเลยคือ ไม่ไว้วางใจ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
นั่นสิคะ ความสงสัยมันฉายชัดออกมาจากทุกคนเลย แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันนี่แหละค่ะว่า เกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ไอ้เกมที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ครับ แล้วมันส่งผลยังไงกับตัวละครแต่ละคนบ้าง
เหมือนเราเข้าไปนั่งดูอยู่ขอบโต๊ะเลยค่ะ เริ่มจากที่กาวิสแนะนำเกม โอ เอ็กซ์ Quiz ฟังดูเหมือนง่ายๆเลยนะคะ แค่ตอบ O หรือ X อีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ควิสตอบคำถาม แต่มันเหมือนเป็นเกมเปิดโปงตัวตนมากกว่า สังเกตไหมครับว่าคำถามแรกๆเนี่ยมันพุ่งเป้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวของหน้ากากต่างๆ เลย
อ๋อ
อย่างหน้ากากจิ้งจอก กอบลิน ราชินีหมาป่า ผีเสื้อ โดนหมดเลย
ครับ เหมือนค่อยๆ ดึงหน้ากากออกทีละชั้นๆ มันก็ชวนให้คิดนะครับว่าทำไมกาวิสถึงเลือกวิธีนี้
อืม อาจจะเกี่ยวกับนิสัยชอบควบคุมของเขาหรือเปล่าคะ หรืออาจจะสะท้อนธีมเรื่องความจริงความหลอกลวงอะไรแบบนั้น
ก็เป็นไปได้ครับ
ตอนนั้นในห้องคงเงียบกริบเลยนะคะ ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าเดิมพันมันสูงกว่าแค่การตอบคำถามง่าย
ใช่ครับ แล้วกาวิสเองก็ย้ำเรื่องเจตนาเสรีด้วยนะ ว่าแบบใครอยากจะถอยก็ได้ตลอดเวลา
ๆ เหมือนเปิดทางหนีให้แต่ก็เหมือนบีบไปในตัวเลยนะคะ
เป็นสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ทางหนึ่งก็คือความลับส่วนตัวที่ถ้าเปิดเผยไปอาจจะอันตราย อีกทางก็คือรางวัลที่โหยหามานานมาก คือตั๋วกลับบ้าน
วัดใจกันสุดๆ เลยค่ะ ว่าจะเลือกอะไรระหว่างความปลอดภัยในตอนนี้ กับความหวังที่อาจจะเป็นกับดัก
ครับผม
แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ เริ่มมีคนทยอยถอนตัว หน้ากากผีเสื้อนี่ไปคนแรกเลย
อืม เขาให้เหตุผลว่าไม่โอเคกับการเปิดเผยตัวตนโดยที่ไม่มีอะไรรับประกันเลย
ตามมาติดๆด้วยหน้ากากจิ้งจอกที่ดูเหมือนจะเข้าใจเป้าหมายของเกมแล้ว แล้วก็เหมือนจะพอใจกับชีวิตปัจจุบันมากกว่าเสี่ยงนะคะ
ครับ คนต่อมาคือหน้ากากกอบลิน บอกสั้นๆเลยว่ารู้สึกไม่ดี
ใช้สัญชาตญาณล้วนๆเลย
ใช่ครับ ส่วนหน้ากากราชินีก็อยู่เกือบสุดท้าย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจออกไปเหมือนกัน เพราะไม่ไว้ใจกาวิสอย่างแรง
แถมยังสงสัยด้วยใช่ไหมคะว่าเกมนี้อาจจะถูกวางแผนมาให้หน้ากากหมาป่าชนะอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตแบบนั้นด้วย
แต่ละคนก็มีเหตุผลต่างกันไปนะคะ ทั้งเรื่องปกป้องตัวเอง ความไม่ไว้ใจ หรือการมองเห็นคุณค่าชีวิตปัจจุบัน หรือแม้แต่ลางสังหรณ์
ครับ น่าสนใจว่าถึงแม้จะอยากกลับบ้านแค่ไหน แต่สุดท้ายความไม่ไว้วางใจหรือสัญชาตญาณมันก็มีน้ำหนักมากกว่า
แต่ก็ยังมีคำอำลาเล็กๆ น้อยๆ ทิ้งท้ายไว้นะคะ อย่างคำแนะนำของจิ้งจอก หรือคำขอของกอบลิน
อืม มันก็แสดงให้เห็นความซับซ้อนทางอารมณ์นะครับ แม้ในสถานการณ์แบบนั้น ความผูกพันเล็กๆ น้อยๆ มันก็ยังอยู่
พอคนอื่นออกไปหมดนะคะ บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปเลย เหลือแค่กาวิสกับบิยอนสองคน
กาวิสดูจะเอ่อหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับ ที่แผนไม่เป็นไปตามคาด
ส่วนบิยอนก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือค่ะ ซักถามกาวิสตรงๆเลย มีตอนที่บิยอนขอไซเดอร์เย็นๆด้วยนะคะ เหมือนพยายามคุมสถานการณ์ในแบบของตัวเอง
บทสนทนาระหว่างสองคนนี้สำคัญมากครับ กาวิสอ้างเหตุผลเรื่องปิดชุมชนว่า เพื่อจัดการผู้เล่นขี้เกียจ
แต่บิยอนไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะ มองว่าน่าจะมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่
ครับ แล้วก็เรื่องที่กาวิสรู้ตัวตนบียอนได้ยังไง กาวิสบอกว่ารอมา ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปี ฟังดูมีความหมายนะคะ
ครับสำหรับคนที่ตามเรื่องมาตลอด น่าจะพอเดาได้ว่า ยี่สิบ ปีนี้มันสำคัญยังไง
แล้วคำถามจริง ๆ ที่กาวิสต้องการจากบิยอนล่ะคะ
คือบียอนไปเจอแม่มดได้ยังไง ที่ไหน อันเนี้ยคือสิ่งที่กาวิสอยากรู้จริง
อ๋อ แล้วก็ยังทิ้งคำแนะนำปริศนาเกี่ยวกับ อีแพ็คโฮไว้อีก ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวด้วย
ๆ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้บียอนเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว เขาเริ่มสงสัยว่า หรือการปิดชุมชนของกาวิสเนี่ย มันจะเป็นการตัดช่องทางการสื่อสารระหว่างเขากับ อี แพ็ค โค หรือเปล่า
เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่ยังขาดไปหลายส่วนเลยนะคะ
ครับผม
พอบิยอนออกมาจากห้องนั้น เขาก็ดูครุ่นคิดหนักเลยนะคะ เหมือนรู้สึกว่ายุคสมัยหนึ่งมันกำลังจะจบลงจริง ๆ แล้วก็ log out ออกมาเจอเอมิเลีย
การคุยกับเอมิเลียยิ่งทำให้เราเห็นความขัดแย้งในใจบียอนชัดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องมิชชาคาวสไตน์กับเหตุการณ์หินคืนความอ่อนเยาว์ที่เป็นปมในใจเขามาตลอด
คือทั้งไม่ไว้ใจแต่ก็ไม่อยากผลักไสเธอไปไกลกว่าเดิม เหมือนติดอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ แล้วเอมิเลียก็พูดถึงเครื่องมืออย่างความไว้วางใจที่ผิดที่ ซึ่งบียอนก็ลังเลที่จะใช้ เพราะกลัวความจริงที่จะได้เจอ
แต่สุดท้ายบิยอนก็ตัดสินใจใช้มันเผชิญหน้ากับมิชา
ครับ เขาใช้ความไว้วางใจที่ผิดที่นั้นจริง ๆ ซึ่งมิชาเองก็ดูเหมือนจะพร้อมยอมรับแล้ว แม้จะดูสับสนมากๆก็ตาม
แล้วความจริงก็พรั่งพรูมาจากปากมิชาเลยนะคะ
อืม เรื่องที่เธอร่วมมือกับ อี แพ็ค โฮเพราะความกลัว ความสิ้นหวัง ต้องยอมสอดแนมบีออนเพื่อแลกกับหิน
แต่มีอะไรที่ลึกกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ครับ คือความรู้สึกจริง ๆ ที่มิชามีต่อบีออนมาตลอด ซึ่งเธอเคยโกหกไปว่าเป็นแค่เพื่อน การสารภาพครั้งนี้เหมือนเป็นการแก้ไขคำโกหกนั้น
โอ้โห แล้วเรื่องก็มาพีคสุดๆ ตอนท้ายเลย เมื่อเออร์วินดันมาได้ยินคำสารภาพรักนั้นพอดี
ครับ จากตอนแรกที่ดูตกใจไม่เข้าใจ ก็กลายเป็นเย็นชาขึ้นมาทันที
เหมือนเขากำลังประมวลผลว่า หรือบียอนอาจจะเคยมีความรู้สึกแบบเดียวกันกับมิชามาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไอไว้เลยนะครับ เมื่อความลับคำโกหก และก็ความรู้สึกที่เพิ่งเปิดเผยออกมามันซ้อนทับกันไปหมดแบบนี้
ความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงอยู่แล้ว จะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกแค่ไหนนะคะ
แล้วแผนการจริง ๆ ของกาวิชคืออะไรกันแน่ เรื่องทั้งหมดนี้มันจะส่งผลต่อเส้นทางของบียอนในโลกนี้ต่อไปยังไงอืมน่าติดตามจริง ๆ ครับ